โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved เช่นเคยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชุดเกราะใหม่ของมิยูบีของเรานะครับ ก็จะเป็นของ Warden ที่เป็น AG Reborn นั่นเองครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เท่มาก ดูบึกบึนแล้วก็ CC สูงเหลือเกิน <laughs> แล้วก็เกราะเนี้ยมันมีความพิเศษก็คือว่ามันสามารถที่จะติดเทอร์โบนะครับ ได้เหมือนกับเราใช้เกราะเทคเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่มากเลยนะครับ เอาล่ะก็วันนี้ผมมีการเอา mod จีนออกไปก่อนเพราะว่าผมค่อนข้างเบื่อเวลามันสะท้อน damage นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราทำการจับทุกตัวเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามันกลับเข้ามาใหม่นะครับ โอเคเพราะ mod จีนนี่มันโกงแล้วก็มันไม่ค่อยมีความสมดุลในการเล่นกับ mod อื่นนะมันเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกให้รู้คือว่าตัวลาพุสตัวใหม่ตัวเนี้ยมันมีท่า X ด้วยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว War Chief ด้านนู้น เดี๋ยวลองให้ดู ผมลองดูแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าอลังพอสมควรนะ ลองดูครับเอ้ยโอ้โหเป็นไงทุกคนสุดยอด เป็นเอฟเฟกต์พลังแบบค่อนข้างที่จะไซไฟมาก เดี๋ยวดูมุมนี้ เหมือนมันเป็นการระเบิดพลังของตัวมันเองว่ะ โอ้โห สุดยอด ต้องบอกเลยว่าแรงหายห่วงแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เรามีบอสนะครับ ที่เราทำการแบบว่าเสกได้2ตัว นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าเราไปฆ่า Warden มาไงมันก็เลยได้ command นะครับ ที่เราจะสามารถผลิตของมาได้ นี่ครับ ก็จะมี Primordial Spawner กับตัว Silita Spawner นะครับ เดี๋ยวดูทั้ง2ตัวเลยในวันนี้ จัดไปก่อนบัตรมาเธอร์ นี่ไงก็คือตัวที่เราไปฆ่าครับ เราก็จะเอามันมาขี่ได้ตัวนี้เลย ดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับ เป็นเหล็กนะครับ มังกร เฮ้ยไม่ใช่มังกรแมงมุม <laughs> เมื่อกี้เรียกมังกรมาด้วยเลยสับสนเรียกผิด โอ้โห หัวมันเท่ว่ะ ดูตรงหัวมันดิ เดี๋ยวเราต้องลงไปดูด้านล่างนะ เราจะเห็นชัดกว่านะครับ นี่ครับ ตรงหัวที่สวยมากเลย เป็นมังกร เอ้ย เป็นมังกรอีกแล้ว ทุย อะไรวะเนี่ยกู เป็นแมงมุม <laughs> เป็นแมงมุมที่สวยสุดๆ งั้นเดี๋ยวเรามาลองท่ากันก่อน ก่อนที่จะเรียก Primordial ออกมานะครับ คลิกซ้ายโจมตีปกติ เดี๋ยวเราไปลองกับ dummy กันเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเดิมๆออกมาเนี่ย damage เท่าไหร่ ตีไม่โดน โอ้โห อุ้ย แรงอยู่นะ damage 1,200,000 แต่ damage มันมีขึ้นด้านหลัง ทำไมมุมกล้องมันถอยตัวออกมาขนาดนี้ว่าจริงๆต้องเข้าไปอีกนะ ลองคลิกขวาดิ โอ้โห โอ้โห คลิกขวา โอ้โห โคตรแบบกระจายมาก อู้ กระจายแล้วไประเบิดกลางอากาศนะน้องๆ สุดยอดนะครับ แรงด้วยเมื่อกี้ถ้าคลิกขวาแล้วกด C โอ้โห กด C ยิงแบบ โอ้โห ปกติท่านี้เป็นการยิงพิษไง แต่รอบนี้เป็นพิษระเบิดนะสีฟ้า โอ้โห แรงแน่นอน กด X มีป่ะ กด X อู้หูสุดยอด กด X ระเบิดพลังตัวเองครับ คือผมไม่กล้าอัพ damage เลยว่ะ กลัวว่าอัพไปแล้วแล้ว ไอ้ท่ากด C มันจะเบาเว้ย เดี๋ยวเราไปลองดูก่อน คือไม่แน่ใจหลายตัวเนี่ย ถ้าอัพ damage ไปมันจะขาดความสมดุลของพลังโจมตีมาก โอเค เดี๋ยวลองตรงนี้นะครับ ของจริง ดูนี่เป็นไงบ้างมีใครตายบ้างไหมเอาไม่เป็นไรกันเลยเหรอโอ้โหพลังดูอลังการมากแต่ไม่ตายครับลองห้ายิงกันนี้ยิงแสงโอ้ยิงแสงนี่แรง ที่ขวายิงแสงนี่โคตรแรงครับลองยิงไปด้านหน้าดูแต่เหมือนมีสะท้อนโดนตัวเองอยู่เหมือนกันหุ้ยสามขาวตัวนี้ไม่เป็นไรเลยครับเอามางั้นลองพลังนี้หน่อยบุ้ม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 ไม่ตายว่ะมันตายยากเหลือเกินลองอัด damage ดูดิโอ้โห พี่ชายก๊อตมาแล้วตอนนี้ประมาณว่ามึงอะไม่โหดเดี๋ยวกูโชว์ให้ดู โอ้โห แล้วนี่ม้าอะไรครับเนี่ยพับเพจดูดิพับเพจตบไป ตบไปนี่โอ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนสเกลนะครับนี่ลองใหม่รอบนี้จะแรงขึ้นหรือเปล่ายิงยิงดูยิงดูแรงป่ะเรียบร้อยโอ้ยอันนี้เป็นยูนิคอร์นนี่หว่า ลองไปตีระดับบอสดูไหม เติมเลือดไปก่อนก่อนจะตีระดับบอสแล้วก็ stamina นี่ต้องเถื่อนๆนิดนึงนะครับ speed 130ถ้าเราฆ่าบอสได้นี่แสดงว่าเจ๋งจริง ตัวนี้ up damage ได้นะครับไม่มีปัญหายิ่ง up ยิ่งแรงลองยิงดูนะ อ๋อพลังนี้ไม่สามารถทำอะไรบอสได้เลยรออีกพลังหนึ่งครับอุ้ยกระจายว่ะ ยิงแสงนี่ทีเดียวครับอู้เราไประเบิดด้านนู้นมา ระเบิดตัวเองหน่อยปุ้มกระจายโอ้โห เมื่อกี้เห็นชื่อไหม ขึ้นมาแบบโคตรเยอะเลย โหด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 ใช้ได้เลยนะครับ ข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้าที่เสือแปลกเอาก่อนเลยหนึ่งตัว มาเลยมาเลยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างไวอย่างไว อะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มันทำค่าสลบได้ด้วยเหรอ Snow Sabertooth ครับ เหมือนมันจะขึ้นบอกว่าทำค่าสลบได้เมื่อกี้อ่านไม่ค่อยทันเหมือนกันเดี๋ยวเราใส่ DY ไปก่อนนะครับ DY โหมีอย่างเยอะเลยเพราะเราไปฆ่าระดับเทพมาไงกับเนื้อนะตอนนี้ เนื้อพรามพอเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหจับได้แบบง่ายดายไอ้พวกนี้ใช้ที่ขี่ป่ะใช้อยู่นะ ยังต้องใช้ที่ขี่อยู่นะครับเดี๋ยวเก็บลูกดอกคืนได้ป่ะเก็บคืนไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราต้องไปส่งมันที่บ้านก่อน ขึ้นขี่แมงมุมก่อน ไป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 ตามมา กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวลองพลังนะฮะยิงคลิกขวาอีกทีนึงยิงไปโอ้โอ้โหโอ้ยดูแม่งยิงโดนตัวเองแล้วเกือบตายเลยครับ แสดงว่าแรงมากเลยเนี่ยดูโอ้โห คลิกขวานี่แรงว่ะทุกคน การสะท้อน damage สุดยอด2ทีเกือบตายทั้งที่เลือดมันแบบโคตรมหาศาลเนี่ยต้องเติมเลือดอีก เติมไปก่อนแล้วเดี๋ยวลองใหม่ ลองอีกทีจัดไป เฮ้ยสู้สู้สู้อู้มีตัวใหญ่ด้วย ตัวไฟเมื่อกี้อย่างเท่แล้วตัวอย่างใหญ่อันนี้มาหินแตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวยิงครับเลเซอร์เรียกเลเซอร์แล้วกันอู้ทะลุครับโอ้โหกระจายสุดยอดเลย วันนี้น่ามีศึกเหมือนกันว่ะน่าจัดให้แมงมุมตัวนี้ เสือมายังเสือมาแล้วโอเค ไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์ในการทำที่ขี่หรือเปล่าจบตีไปก่อน เอาละ standby ครับลงก่อน เสือมาเสือ อุ้ยเสืออู้เสือเวลาวิ่งแล้วจะหายตัวได้นี่หว่าทุกคน เดี๋ยวไปเอาที่ขี่ให้แป๊บหนึ่ง ที่ขี่มันน่าจะต้อง craft ใน smithy นะครับแต่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะพอหรือเปล่า ทีม saber เอายังไม่มีแน่นอนเลยถ้าน้อยๆอย่างนี้นะครับ sabertooth เอา reset หมดเลยเนี่ย ตัวนี้ตอนแรกก็มีแล้วนะ reset ไปเฉยเลยว่ะ จริงๆเราจะใส่ mod เกราะให้มันก็ได้นะ mod เกราะก็ยังอยู่แต่ว่าขี้เกียจไปฟาร์มอุปกรณ์แล้วนะครับ Sabertooth มีเหล็กหนังไฟเบอร์เราเติมกันเลย ของนี้นี่มันหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ว่ะทุกคน แล้วก็ ingot ingot น่าจะไม่มีหรือเปล่า ingot ไม่มีครับเอาหนังไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ หนังมีโอเค ingot มันต้องมีสักจุดหนึ่งที่มีบ้างนี่ไงเจอแล้ว ingot official เอามาใส่ในนี้เลยนะครับ โอเค มาได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ การผลิตช้านิดนึงเดี๋ยวระหว่างรอนะครับอย่าใช้เวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ มาเลยเรามาเอามังกรไพโมเดียสออกมาดูกันสักหน่อย เอาเดี๋ยวกดผิดไปโดนหมวก <laughs> เรียบร้อยออกมาแล้วมังกรไพโมเดียสนะครับ โอ้ เท่อยู่นี่หว่า โอ้ยตัวนี้สุดยอดเลย แต่หน้าตาจะเหมือนกับไอตัวที่เรานะฮะไปฆ่า เหมือนกันแต่ชื่อแตกต่างตัวนี้ให้เป็นอะไรดีวะเนี่ย น้องชายดำแล้วกันนะครับคลิกขวาครับโอ้โหคลิกขวาเป็นพลังแบบ เปล่งเสียงเว้ยผมว่าน่าจะแรงอยู่นะ ผมมีความรู้สึกว่าต้องแรงแน่นอนลงพื้นแล้วก็คลิกขวาเหมือนกันไหม เหมือนกันครับ damage เดิมๆ50,000กด C กด C ระเบิดพลังครับไม่โดนตัวเองครับ50,000เช่นกัน โอ้โหกด X ปล่อยระเบิดครับโดนกันเองด้วย โดนคนขี่ครับผมเฮ้ยไม่ใช่คนขี่คนใช้ ตอนนี้เติมเลือดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเติม damage ต้องไปลองก่อน ว่าพลังมันเป็นยังไงบ้างแรงขนาดไหน บางทีมันอาจจะเป็น damage เป็นตัวเลขไอ้ไข่นี่คือ ไอ้ตัวบอสนะครับพอเราทิ้งไปมันจะเป็นไข่ที่เราเรียกมาเสกอะ นั่นแหละทีนี้ลองเลยระเบิดพลังครับบุ้มกระจายโคตรแรง นะครับ50,000แต่แรงเว้ยอีกท่าหนึ่งนี่ อุ้ยโกดบัตรมาเธอเอาตายเฉยเลย ว้าว ตายอย่างเดียวไม่พอดีดอีกแม่ เอาไปดิอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหของเยอะว่ะ โกดบัตรมาเธอร์ทำไมของเยอะจังเลยแล้วมันโหดขนาดไหนว่าเราทีเดียวฆ่ามันได้เลยทุกคน สุดยอดเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นมันเลยนะตัวมันเป็นแสงเงาเงาตี โอ้แสดงว่าถ้ากด C นี่ต้องแรงแบบมหาศาลอย่างแน่นอนครับ มั่นใจเลย โอเคลงนี้เดี๋ยวลองใช้พลังคลื่นเสียงคลื่นเสียงครับ คลื่นเสียงคลื่นเสียงนี่โอ้โหต้องอยู่ใกล้หน่อยว่ะ ไม่ใกล้ไม่โดน งั้นแสดงว่าถ้ากด C นี่โกงจัดเลย ขึ้นฟ้าบ้างขึ้นฟ้าแล้วใช้ครับบุ้มบุ้มบุ้มโอ้ ถ้าอยู่บนฟ้านี่จะเป็นการยิงนะครับ missile ครับโอ้โห พลังไฟ missile แล้วก็ระเบิดได้กด X กลางอากาศโอ้โห X กลางอากาศนี่อย่างอลัง โคตรอลังโอ้โอ้เกือบค้างเลยเดี๋ยวดูด้านหน้าหน่อยนี่โอ้โห โหสวย สุดยอดไปเลยแล้วอ๋อนี่ของเราแม่ตกใจหมด ตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือเราสามารถจับบอสได้แล้วนะครับ เรามีบอสที่บูด3อัน เดี๋ยวไปลองบินดูว่าจะเจอบอสหรือเปล่าผมไปลองย้อนดูคลิปไอโบกิโตะที่เราเจอเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่น Tameable เว้ยมันจับได้โดยการใช้บอสซีบูดนะครับ มันไม่ใช่ระบบที่เราจะได้ Engram Spawner มา เอาละมีไหมตรงนี้ระดับบอสให้จับ น่าจะไม่มีครับระเบิดพลังสักลูกบุ้มจริงๆเป็น missile ว่ะ ตอนแรกนึกว่าระเบิดตัวเองไม่ใช่นะครับเป็น missile ครับ ตรงนี้ดีกว่ามาจัดให้ตายหมด จะมีโรดอนนี่คือเสือนี่อะไรอะไรมาทำไมยิง missile กระจาย เรียบร้อยมีฝูงหมาด้วยครับฝูงหมามัน 5-6 ตัวอยู่เลยเดี๋ยวมันจัด missile นะลองตามไอ้นกตัวใหญ่นี้ไปดูดิ บุ้ม <laughs> หล่นเลย แม่สุดจริงว่ะโอ้โหมีทิ้งท้ายสะเก็ดด้วยสะเก็ดของเราเปล่าวะใช่เหรอเดี๋ยวลองอีกทีนึง ปกติผมไม่เห็นมันมีสะเก็ดเล็กเลยนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูแป๊บมีไหมสะเก็ดเล็ก โอ้มีจริงด้วยเป็น cluster นะครับ เป็น cluster bomb หลังจากที่เรายิงไปแล้วอ่ะยิงลงพื้นบุ้มโอ้โห นั่นไงมันจะลอยขึ้นไปไง แล้วก็เดี๋ยวมันจะระเบิดป่ะ อ๋อถ้ายิงตกข้างล่างไม่ระเบิดครับ เอ้ยแต่ว่ามีเสียงระเบิดอยู่เมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า หาบอสก่อน วันนี้จะหาบอสเจอไหมเนี่ยเมื่อกี้เสียดายลืมเอาเหล็กมา เดี๋ยวลองมาหาเหล็กบ้านนี้ดูดิจะใส่ speed costume หน่อยรู้สึกว่ามันช้าเกิน นะครับ แล้วก็เกาะ Warden เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษคือมันจะกันนะครับหลายๆอย่างได้เช่นพวกผึ้งอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนโหมดหรือไงตอนแรกมันขึ้นว่ากันผึ้งได้อยู่นะ อ๋อ alien technology อ๋อมันเป็นการ enhance แล้วนะครับตอนนี้ ช่างมันก่อน เดี๋ยวผมมาหาเหล็กในบ้านหลังนี้แป๊บ มีเหล็กบ้างหรือเปล่านี่ไงเจอเหล็กแล้วจะได้ทำนี่ครับ อุปกรณ์เพิ่มความไว อ่ะติดตัวมาเลยเยอะๆเลยแจ๋ว ทำไมเนี่ยอะไรอ๋อมีตัวมาตีครับเมกาเทเลียม โอ้โหมาตีระดับเทพอย่างนี้ก็โดนละมึงโอ้ โหเมื่อกี้พ่นไฟ ทำไมมันพ่นไฟออกวะเนี่ย ตอนเราเล่นไม่เห็นพ่นไฟออกเลยนี่หว่า มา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 พอแล้ว กลับมากลับมา อาราบาดอย่างบ้าคลั่งนะครับ โอเคไปกันต่อ วันนี้เราต้องหาบอสจับให้ได้ speed costume มาแล้วนะครับใส่ เรียบร้อยเป็นไงเจ๋งเลยโอ้โหพลิ้วเลยทีเดียวครับตรงนี้ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวไปด้านนู้นต่อ พอใส่ speed costume แล้วการบินจะแปลกๆนิดนึงว่ะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีบอสหรอกแถวนี้ ต้องเปิดกล้องสแกนแป๊บหนึ่งโอ้ข้างล่างอยู่กันเต็มเลยหน้ามันว่ะขอหน่อย missile ลูกครับปุ้มเละ <laughs> สุดยอดเอาไปอีกชุดหนึ่งเอาอันนี้ไม่ออกต้องเป็นกด C กด C ดูกด C กด C นี่ส่วนใหญ่แม่งชอบแตกกลางอากาศก่อนอ๋อมันแตกกลางอากาศลูกหนึ่งอู้ล่วงนกยักษ์ข้างหลังล่วงเลย มันยิงระเบิด2ลูกระเบิดที่ด้านหน้าลูกหนึ่งแล้วก็จะลงไปข้างล่างลูกหนึ่งครับ โอ้โหปงป่ากระจายอยู่เหมือนกันนี่หว่าเดี๋ยวลองลูกใหญ่เข้าป่าดูดิ ลูกใหญ่ missile ครับยิง2ลูกซ้อนได้ป่ะอุ้ยซ้อนได้ซ้อนได้บุ้มนี่ ป่าหายเว้ยหู ตัวนี้เกือบเกือบจะเท่าหมอดจีนอยู่แล้วถ้าไม่โกงอ่ะเพราะว่ามันทำลายป่าได้เหมือนกันดูดิโอ้โห ไปเลยอาละวาดตอนนี้ไดโนเสาร์เยอะมากมันต้อง ทำการเคลียร์บ้างครับ เคลียร์เลยครับเคลียร์เลย โอเคแล้วก็ขอถอด costume ดีกว่ามันบินแปลกๆมันบินไม่สมบูรณ์ครับ ยิง missile ถล่มป่าให้หมดตรงนี้ จะได้ดูว่าแถวนี้มันมีตัวอะไรเกิดบ้างโอ้โหบึงหายนั่นโอ้โหเละ บอกเลยว่าเละครับ นี่แหละตรงนี้ยอมนี้อีกชุดหนึ่งเอาไป ผมจะยิงไปทีละ 2-3 ลูกให้ทีเลย แต่ว่าไอ้ท่ากด X อาจจะ cooldown นิดนึงนี่จะใส่เป็นชุดแหลก เละเลย ขึ้นมาแม่งเต็มหน้าจอไปหมดไม่รู้ว่าตัวอะไรต่อตัวอะไรนักหนา นี่ตรงนี้ต้องเคลียร์จะได้มีสัตว์ใหม่นะครับผมว่าตายหมดอะวุ้มเละ <laughs> ฝูงนั้นตายเกือบหมดเลยนี่ว่าไอตัวที่อยู่ในรัศมีนะครับตัวไหนไม่อยู่ในรัศมีอาจจะรอดนี่ซ้ำมาอีกลูกหนึ่งโห เหมือนจะโดนปลาที่อยู่ในน้ำเต็มเลย งั้นเดี๋ยวเราลองดูในแถวป่านะครับเรดวูด มีอะไรน่าจับไหมระดับบอส อุตส่าห์แบบเตรียมบอสที่บูดมาดันมาหาบอสไม่เจอเลยครับเฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราเจอนะครับดาโกไวเวอร์เรียบร้อยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราล่อมันก่อนเราจะจับมันเมื่อกี้มันมีพลังเอฟเฟกต์ที่ยิงคล้ายๆผมเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหน กลัวว่ามิยาบิจะไม่ไหวนั่นเอง เดี๋ยวรอก่อนข้างล่างก็มีโอ้โหสัตว์เราก็อยู่เดี๋ยวแป๊บ ไม่เป็นไรตัวนั้นไม่เป็นไร งั้นมานี่ รอมาล่อ โอเคมุมนี้แหละได้นะครับตอนนี้มันไปสนใจตัวอื่นแล้วนะครับ ใช่เปล่าไม่ใช่เดี๋ยว passive ครับ passive แล้วหยุดเลยแม่จะไปบินตามขึ้นแล้วอุ้ยลูกเดียวขึ้นล้านหนึ่งเลยอุ้ยค่าสลบมันนะ5 ล้าน นี่ถ้าไม่ได้ลูกดอยนูนกิผมว่าไม่ไหวหรอกชัวร์ๆนะครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว เดี๋ยวก่อน ต้องชัวร์ เอาเด้3.7 ล้าน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งครับน่าจะอีกประมาณ3 ดอก อีก3 ดอกหรือไม่ก็2 ดอกโดนป่ะขึ้น5 ล้านแล้วโอเค ไปดูแล้ว มันน่าจะหนีแล้วแหละเดี๋ยวตามครับตาม ไอ้พวกนั้นมาตุ๋ยอย่างเดียวเลยว่ะโอ้ซัดกันใหญ่ซัดกันใหญ่เดี๋ยวกูขอขี่แป๊บมึงโดนแน่อุ้ย อะไรวะเนี่ยสไปโนซอรัสธรรมดามันตีกูแรงจังวะ เฮ้ยมันตีผมทีเดียวตายเลยว่ะ ใช่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยโหดเกินพอไม่ใส่เกาะจีแล้วโอ้โหทีเดียวเละเลย damage มันเท่าไหร่กันนะทุกคน เลือดเราตั้งเยอะนะไม่ใช่เลือดน้อยๆนะเว้ยเลือด 3,000 นะ ใส่เกราะพลังป้องกันอีก1,000 กว่าเอ้ย มันเป็นไปแล้ว ตัวโหดระดับนี้ยังมีอยู่จริง เดี๋ยว ต้องให้ก๊อตช่วยแล้วก๊อตมาหาพี่หน่อยเร็วก๊อต เร็ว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 รับพี่หน่อย ไม่งั้นพี่ไม่ไหวแน่เดินมาเดินมาเดินมาอีกกูขึ้นไม่ได้ตรงนั้นอะ ถ้าขี่ก๊อตอาจจะต้องเบาเสียงเดี๋ยวดูก่อนเสียงยังดังอยู่ปะ อูยังดังอยู่เว้ยทุกคนแป๊บ ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงผมแน่นอน อ่ะลดไปอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์นะฮะ โอเคไปเลยครับตรงนี้อะไรนักหนาวะเนี่ยฮะว้าวนี่มาดิอุ้ยสะท้อนสายฟ้ากลับมาเลยทันทีครับ จัดมาให้หมดได้หมด วิ่งกันเลยเฮ้ยจริงๆเอาตัวนี้ไปดีกว่านี่ เดี๋ยวก๊อตไม่ต้องมาย่าดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้จังหวะที่มันหนีเนี่ย อาจจะไม่ทันครับเพราะเราต้องไปพ่นให้มันสลบกลางอากาศด้วย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมเมื่อกี้อยู่ทางฝั่งนู้นนะครับเอาละทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวมันยังตุ๋ยในส่วนของมังกรผมอยู่เลยไปลุยบวกแม่งเลยย่อมาดิมาดิเผาแม่งเลยเอามาสไปโนโคตรโหดเลยอุ้ย นี่มันสไปโนอะไรวะเนี่ย มันดูเกินไปว่ะมันดูเกินจะเป็นสไปโนธรรมดาแล้วนะจริงๆมันโดนพลังไฟมันน่าจะสลบไปแล้วนี่หว่าอุ้ยเฮ้ย Demon Saber กระเด็นเรียบร้อย พอได้พอได้ ครับสลบขึ้นแล้วหิวครับตอนนี้ เก็บของไม้หมดก่อนนี่ไงเกาะเทพเกาะเทพไม่มา เกาะมันเทพไปจริงนี่หว่าถ้าเทพจริงมันต้องไม่ตายโอเคทุกคนตอนนี้เกาะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งให้หมดเลยดีกว่า เอาละตอนนี้ได้เกาะอะไรมาเรียบร้อยแล้วไปตามหานะครับดาโกไวเวิร์นกันต่อ ป่านนี้ไม่ใช่คาสลบแม่งดีไปหมดแล้วเหรอแล้วนี่ไข่อะไรเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไข่ของฟักได้ไม่ใช่เหรอ อุ้ยของสไปโนไอตัวเมื่อกี้แน่นอนเลยทุกคน มันสามารถจะปล่อยไข่นับที่เราเอามันไป breed ได้นะครับทุกคน โอเค ตามหามังกรก่อนมังกรหายไปไหนแล้ววะเนี่ย จะหาเจอไหมเนี่ยเราบินโคตรช้าเลยต้องการ speed costume นะในการช่วยเหลือแล้ว จัดไปอย่างเงี้ยได้แน่นี่ไวเลยทีเดียวเอาล่ะตอนนี้ความซวยมาถึงแล้วดาโกไวเบิร์นหายครับพี่น้อง หายไปไหนมันวะนี่ปะเนี่ยอันนี้กิฟฟิน เมื่อกี้มันก็บินอยู่แถวๆนี้นี่หว่าโอ้โหหรือมันไปสลบตรงไหนวะเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่มันจะสลบ ผมหามันไม่เจอจริงๆครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอูด้านนู้นอะไรเนี่ยสไปโนเวอร์ชัน tame ไม่ได้ อันนั้นของเราโซดาโซดายังอยู่โซดานี่ก็คืออัลฟาเหมือนกันนะครับก็ถือว่า โหดใช้ได้หากันใหม่เลยนะทีนี้ทุกคน บ้าเอ้ยไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหน เสียดายมากเลย ถ้าเราไม่โดนฆ่าป่านนี้เราน่าจะจับมันได้แล้วนะครับศัตรูมันโหดเกินไปผมว่ามันมีปัญหาบั๊กอะไรหรือเปล่าวะ มันจะเป็นไปได้ที่มันจะตีเราแบบทีเดียวตายทั้งที่มันก็เป็นตัวธรรมดาทั่วไปแค่สไปโนกากๆปกติเอาละทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเจอมันอยู่ด้านล่างนะครับอีกตัวหนึ่งแต่ว่าน่าเสียดายมากเลยที่มันเลเวลน้อยเหลือเกินครับ แต่ข้อดีก็คือว่าเราน่าจะจับมันง่ายขึ้นว่ะค่าสลบมันอยู่ประมาณ1.7 ล้านโอเคมาย่าน่าจะพอไหวนะทุกคนครับไปพ่นไฟเท่าไหร่อุ้ยได้อยู่ อู้ขึ้นเรื่อยๆครับ น่าจะเอาอยู่ในการโจมตีประมาณ2ทีหนีหนีหนี หล่นเปล่ายังไม่หล่นครับตามนี่ของจริงต้องมาย่าล่วง <laughs> เรียบร้อยสบาย บายเลย มาใส่บอสที่บูดกัน ตัวนี้เมื่อกี้ผมลองพิมพ์หาแล้วมันต้องใช้ที่ขี่ด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่มีที่ขี่จะขี่มันได้หรือเปล่า โอ้โหลวดลายชัดแจ๋วเลยนะครับเป็นของใครเนี่ยของกูไม่ใช่เหรอมาไงเนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ตั้งไกลนะเลือดมาเดิมๆอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย760,000โหเลือดอย่างเยอะเลย แล้วก็เราใส่บอสที่บูดเข้าไปเรียบร้อยครับผู้ชม รู้สึกว่าเลือดลดปะเนี่ยเหลือหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย1,200,000อุ้ยไม่ได้ลดนี่หว่า ขึ้น อัด damage แม่งเลยไม่สนใจอะไรละโอเค ขี่ได้เลยปะ อ๋อขี่ไม่ได้ทุกคน สงสัยต้องเล่นกัน part หน้าอุ้ยแล้วด้านนู้นแม่งมาอีกตัวหนึ่งพอกูจับได้โผล่มาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวนู้นเลเวลเท่าไหร่อ๋อมันกำลังดวลกับมังกรผมอยู่ตัวนั้นเลเวลตั้ง520เลือดเท่าไหร่เนี่ยอย่างมหาศาลเลยสุดยอดเลยว่ะงั้นเดี๋ยวขอเอาอีกตัวหนึ่งเลยไป เผาจะได้ลองดูด้วยว่า มาย่าของเรานะครับยังเก๋าอยู่ที่จะจัดการตัวค่าสลบหลายล้านได้หรือเปล่าโห ตอนนี้หิมะตกนะครับ หนามากเลย พ่นไป หนีครับหนีตามมันตามมัน ตามมันให้ล่วงตามมันให้ล่วง ไม่ล่วงโอ้โหขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับฟ้ามืดเลยครับตอนนี้เผา มันนี่แหละว่าแล้วทำไมกูหาไม่เจอมึงเล่นขึ้นอย่างเงี้ยใครจะไปหามึงเจอวะหล่นปะหูยังไม่หล่นวะ สุดยอดทุกคน ทำไมไม่หล่นวะเนี่ย ส่งค่าสลบตัวนี้เอาหล่นพอดี หล่นพอดีเลยกำลังจะตายแล้วตัวนั้น damage แรงเกิน standby ก่อน standby ก่อน ไอตัวนี้เมื่อกี้เราเพิ่ม damage ไปแล้วนะยังฆ่ามันไม่ได้เลยว่ะโคตรโหดเลยเลือดตั้ง3 ล้านนะครับตัวนี้อุ้ย ตัวเนี้ยโหดจริงเดี๋ยวเราต้องเล่นตัวนี้นะครับ เอามาใส่บอสทีบูดก่อน โอเคบอสทีบูดอยู่ตรงนี้ครับใส่ เรียบร้อยครับ เลือดโคตรเยอะเลยเลือดยังคงอยู่ที่3.3 ล้านนะ แต่ว่าหลังจากจับได้เลือดเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวตัวเนี้ยเราไม่ต้องทำการเติม damage มันก่อนจะได้ลองนะครับอ่ะ เราพาทุกตัวกลับบ้านครับวันนี้เสร็จภารกิจแล้วสำหรับตัวที่จับมาใหม่เนี่ย คงจะต้องรอกัน part หน้าแล้วครับแต่ part นี้พาไปส่งก่อน เอาเป็นว่าใครอยากดูไวๆนะไม่อยากรอกันนานเป็นอาทิตย์กดไลค์กันเยอะๆเดี๋ยวเกิน 5,000 พี่บอลมาจัดไวขึ้น โอเคตามมาตามมา ทางกลับบ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับ จริงๆแล้วบ้านเรามีหลายหลัง เราจะให้ลงหลังไหนก็ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวที่ไวที่สุดก็คือตัวไพโมเดียสนะครับ โอ้ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วเร็วเร็ว ตามกันไม่ค่อยทันเนี่ยเอาแวะตีกันแล้วอุ้ยยิง missile เหรอ เฮ้ยมันยิง missile โอ้โห ยิง missile ได้นี่หว่า ไปบวกมาหน่อยไปเร็วเร็วเร็วพักพวกมีเรื่องครับต้องจัด ไปจัดมันถ้าหลบแสนกว่าเองตัวนี้เผาเลยเอาให้ทีเดียวแม่งร่วงไปเลยอ่ะเสร็จเรียบร้อย สบายมากโหวันนี้หมอกค่อนข้างหนาว่ะเราอาจจะไม่เห็นทัศนียภาพที่สวยงามเท่าไหร่งั้นก็เดี๋ยวจบกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้กำลังใจพี่บอลกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ